สวัสดีครับผมบิดสันแน็คนะครับผมประธานบิดนะครับวันนี้เราจะมาเก็บขวด อี พี สองร้อยแปดสิบหกนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่บริเวณถนนลาดยางบ้านขอนแก่นทางไปบ้านหนองผำนะครับสายบ้านขอนแก่น บ้านหนองผำนะครับ อยู่ที่บริเวณอบตเลย นะครับนี่ ติดกับอบตเลยเพื่อนๆครับตรงนี้ผมก็เคยมาถ่ายหลายครั้งแล้วนะครับ เข้ามาก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับผมด้วย กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับผมด้วยนะครับ อาจจะพูดติดๆขัดๆนิดหนึ่ง นะครับ มากับรถเก๋งเหมือนเดิมนะครับ มืดนิดหนึ่งนะครับ นี่ไม่ได้ ผมไม่ได้พร้อมนะครับ <laughs> เอฟ ซี ผมไปแล้วนะครับ คือผม ผมมาเจอป้ายตรงนี้นะครับป้ายอะไรไม่รู้นะเพื่อนๆ อาจจะมืดๆนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าผม อยู่ในร่มเนาะ มันก็จะมืดๆนิดหนึ่ง นะครับขาตั้งกล้องก็ มีคนสั่งให้ผมก็ใช้งานได้ดีมากเลย นะครับสะดวกก็สะดวกนะครับ ผมพาส้มเดินเก็บตามข้างทางนะครับ ว่าจะพาส้มไปเก็บในอบตเลยนะครับหลังอบตแต่ว่า เสียงมันรบกวนนิดหนึ่ง นะครับเสียงมันรบกวนนิดหนึ่ง ไม่สามารถเข้าไปถ่ายได้นะครับ พืชตัวนี้ผมได้ข้อมูลมาแล้วนะครับก็คือกะเพราผี มันก็คือกะเพราผีนะสม กะเพราผีหรือว่าเป็นกะเพราป่านะครับ นี่นะครับกะเพราผีหรือว่ากะเพราป่า นะครับเป็นกะเพรา ที่หาเจอได้ทั่วไปนะครับ กลิ่นมันจะหอมนะครับผมได้ข้อมูลมานะครับ นี่นะครับเขาเรียกว่ากะเพราผีนะครับหรือว่ากะเพราป่านะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งมันก็ เขากินมันกินได้นะเมล็ดของมันนะครับ เวลามันแก่นะครับ เพราะว่าเมล็ดของมันก็กินได้นั้นเพื่อนเป็นเมล็ด ที่มันอยู่ในดอกของมันนะครับ ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะว่า ผมก็ไม่เคยกินเหมือนกันนะครับ เขาเรียกกะเพราผีนะครับ ได้ข้อมูลมานะครับ ที่ผมไม่รู้เลยนะครับผมไป search หาข้อมูลเอานะครับมันก็ได้ข้อมูลมานะ ไม้ เซลฟี่ก็ ถือว่าถือได้สะดวกมากครับผม ตรงนี้ไม่ค่อยมีขวดนะครับ ไม่มีก็ผมก็เดินถ่ายบรรยากาศให้ดูเฉยๆนะเพื่อน นะครับบรรยากาศ ฝากไปดูช่องผมด้วยนะครับไปดูเยอะๆหน่อย ตอนนี้ยอดวิวก็ ขึ้นขึ้นลงลงนะครับ มันไม่เป็นหลักสิบเลย มันเป็นมันขึ้นมาเป็นหลักสิบนะครับ นี่ผมเจอขวดหนึ่งใบนะครับเจอขวดหนึ่งใบ นะครับ ใกล้จะถึงปีใหม่แล้วนะครับใกล้จะถึงปีใหม่ นะครับอันนี้เอาไว้จะใส่พวกเศษกระดาษนะครับ พวก กระดาษพวกสมุด อันนี้เป็นข้าวนั้นเพื่อนผม เก็บได้นะ อุ้มไอเซลฟี่เนี่ยผมถือมันก็ เห็นหัวเห็นหางอยู่นะ ผมก็ต้องแบบถืออย่างนี้นั่นเพื่อน ที่จริงเราไม่ต้องไปกดตัวนี้ถ่ายก็ได้นะครับ เดี๋ยวเผาส้มเดินอ้อมตรงนี้แหละนะครับ ผมจะจอดรถเข็นไว้ตรงนี้นะครับ จอดรถเข็นไว้ตรงนี้นะผม เอาไปขวดด้านในก่อน ในนี้มีขวดอะไร นี่มันเป็นทางลงนะครับตรงนี้เป็นทางลง เป็นทางลงนานะครับลงไป ใต้งานนาเลย นะครับ ก่อนผมจะได้ข้อมูลมาแม่ง ไม่นานนั้นเพื่อนแบบ ไปเสิร์ชหาในเฟซในอะไรนะ มันก็ ได้ข้อมูลมานะครับ <laughs> นี่ผู้ชมเห็นดอกหญ้าตรงนี้หรือเปล่านะครับดอกหญ้าตรงนี้ก็คือหาเจอได้ทั่วไปนะครับหาเจอได้ทั่วไปเลย นะครับนี่ เอาไปตกแต่งบ้านก็ได้นะครับสวยเหมือนกันนะครับ ผมเจอมันว่ามันสวยดีนะครับเหมือนเหมือนมันอยู่ในสวนเลย เหมือนมากจะเจอเนี่ยเฉพาะในสวนนะสม เดี๋ยวผมจะจอดรถไปตรงนี้แล้วก็ จะลงไปด้านล่างนะครับ เดี๋ยวขวดตรง หน้าผมนั้นเพื่อน มันมีสองสามใบนะครับ เสียดายนะครับ โอ้ย ระยะทางในการที่ผมจะลงมาก็ดู ตรงนี้มันเป็นคลองน้ำนะครับ มีปลาด้วยนะครับ มันเป็นคลองน้ำที่เขาเลี้ยงปลานะครับ เกี่ยวข้าวออกก็ สามารถเดินได้ครับ เกี่ยวข้าวออกก็สามารถเดินได้เลย ปีนี้ผมไม่ได้แบบ <laughs> เดี๋ยวซีผมว่าผมถ่ายแต่คลิปนะครับ ถ้าผมไม่ถ่ายคลิปเดี๋ยวผมเอาคลิปไหนให้ผมได้ดูกัน ครับ โอ้ยซี โอ้ย พูดเยอะผมนะ ถ่ายคลิปทำไม ผมก็ต้องถ่ายแหละนะครับถ้าผมไม่ถ่ายก็ เดี๋ยวจะไม่มีคลิปลงนะครับ เดี๋ยวคลิปการกินเจอกันเดือนธันวาคม นะครับเดือนธันวาคมนี้แหละนะครับเจอกัน เดี๋ยวปีหน้าผมจะหาวิธี หาคลิปนะครับที่มันแบบน่าดูมาลงใน เฟสบุ๊ค ไหมวะ ผมอยากได้ยอดวิวเยอะๆนะสม อย่างเช่นคอนเทนต์นั่นเพื่อนแบบเป็นคอนเทนต์นั่นเพื่อนแบบ ที่เราสามารถแบบ สร้างเงินสร้างรายได้แบบ ใน เฟสบุ๊ค ได้เพื่อน เดี๋ยวจะลงไปหา ถ่ายนะครับ อุ้ยมดกัดผมนะ อู้ นี่อันนี้ก็บริเวณนาผมนะประมาณสี่ไร่นะครับ นี่นาผมก็ เกี่ยวข้าวหมดแล้วนะครับเกี่ยวข้าวหมดแล้วนะครับ ตรงนี้ก็จะมีชาวนานะครับที่เขา ออกมาขุดปูไป กินนะครับเป็นกินเป็นอาหารนะครับ ตอนนี้ผมลงมานาก็ มีเสียงลมนะครับ นี่ บริเวณต้นตัวนี้ต้นข่อยนะครับ นี่ครับ เจอแล้วนะครับนี่ เจอขวดนะครับที่มันอยู่มานานแล้วนะครับ ผมไม่ได้ลงมาเก็บนั้นเพื่อน นี่นะครับสองใบนะครับ อ๋อ น้ำอะไรวะ มดมันแดงมันเยอะนะครับ กัดขาดผมก็เอานั่นเพื่อน กัดขาดก็เอานะ เป็นขวดพลาสติกนะครับแล้วก็กระป๋องหนึ่งใบนะครับ ตอนนี้มดแดงแม่งโคตรเยอะเลย เราต้องสั่นให้มันออกก่อนนะครับ ว่าจะไปถ่ายในอบตก็ เสียงเพลงครับเสียงพวก เพลงพวกเขาร้องเพลงนะเดี๋ยวมันจะติดลิขสิทธิ์นะครับ เหมือนคลิปนั้นเลยติดลิขสิทธิ์เหมือนกันนะ เพลงมันเข้านะมันก็เลยติดนะครับ ถ้าเพลงมันไม่เข้ามันก็ไม่มีคลิป ใดคลิปหนึ่งติดหรอก มันต้องมีคลิปใดคลิปหนึ่งติดแล้วสม มืดมากนะครับ ช่วงนี้ก็ถ่ายแก่ที่เดิมๆนี่หนึ่ง ครับ ผมไม่ได้ไปถ่ายที่ใหม่ๆนะครับ อี พี แล้วผมก็ได้พาคุณผู้ชมไปถ่ายที่อ่า ที่ไหนว่าผมจำไม่ได้นะครับ เก็บขวด อี พี สองร้อย แปดสิบสี่นะครับ เออไปถ่ายที่เมนนะครับ ปีแล้วผมไปถ่ายที่เมนนะครับ อี พี นี้ก็มาถ่ายที่ อ่าถนนตรงนี้นั่นเพื่อน ผมเคยถ่ายบ่อยๆนะ ตรงนี้ก็สามารถนอนเล่นก็ได้นะเพื่อน เอาเปลมาผูกนอนก็ได้นะครับเป็นนาผมนะครับนาผมสี่ไร่นะครับ วันนี้ก็เกี่ยวข้าวหมดแล้วนะครับ ก็หา อยู่บ้านนะครับไม่ต้องทำอะไร หาช่วยงานอย่างอื่นครับ ก็จะถึงปีใหม่แล้วนะครับปีใหม่นี้ผมก็ขอให้ทุกคนมี สุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับ อย่าเจ็บไข้ได้ป่วยนะครับ ขอให้ มีความเจริญรุ่งเรือง บางคนก็อวยพรไม่เหมือนกันนะครับโอเคนะครับตอนนี้มดแดงก็ เริ่มออกหมดแล้วนะครับ ต้นข่อยหรือว่าต้นส้มพอนะครับต้นต้นส้มพอนะครับ ตอนนั้นผมก็ได้พาผู้ชมไปถ่าย ผลต้นข่อยเนาะให้ทุกชมได้ดูกันก็ ผลของมันก็จะมีรสชาติที่แบบว่าหวาน หวานขมๆนะขมขมหวานหวาน เขาเรียกว่าหวานเป็นลมขมเป็นยานะ เหมือนเรากินสมุนไพรเหมือนเรา กินหวานกินขมลงไปนะ เหมือนเอามาเหมือนเรากินมันละเหมือนเรากินน้ำตาลลงไปนะครับ เขาเรียกว่า กินขมก่อนค่อยมากินหวาน นะครับกินขมก่อนค่อยมากินหวาน นะครับ ใครคิดถึงบ้านก็ ปีใหม่นี้ก็ขอให้ทุกคนกลับมาบ้านนะครับมาใช้ชีวิต กับพ่อแม่เรานะครับให้ดีที่สุดนะครับ แม้แต่ว่าเราไปอยู่ในต่างจังหวัดเราไม่ได้กลับบ้านนะสมแม้แต่ เราไม่มีรถมีลากลับนะครับ ทุกคนก็สามารถหัน กลับมาบ้านได้นะครับในช่วงเทศกาลปีใหม่นะครับ ปีไหนนี้ผมขอให้ ทุกคนนะครับออกมาบ้านนะครับลงมาบ้าน มาช่วยพ่อช่วยแม่เรา ตากข้าวนะครับช่วยพ่อช่วยแม่เรา หาเช้ากินค่ำนะครับเราก่อนเราก็มี หลายๆหน่วยงาน ใช่จะเป็น อะไร บางสิ่งบางอย่างนั้นเพื่อนแบบ ปีใหม่นี้ก็ ทุกคนก็ บางทีผู้ชมก็ลงมาในปีหน้าบางทีผู้ชมก็ลงมาประมาณปีนี้แหละ นะครับผู้ชมก็ลงมาประมาณ นานๆก็ลงมานะมาใช้ชีวิตอยู่บ้าน ชีวิตก็เหมือนบ้านเรานะครับแต่ไม่ใช่ความฝันก็ มีต่อไปนะครับ แม้แต่ว่าความฝันเราก็ยังคงเหลือนะครับ ชีวิตชาวนา เราก็ต้องตากข้าวนะครับ แต่ถ้าเราไม่ตากข้าว เราก็ไม่มีข้าวกิน นะครับเราก็ไม่มีข้าวกิน นะครับ ผู้ชมบางท่านก็คิดถึงบรรยากาศเก่าๆคิดถึงบรรยากาศเดิมๆภาพเดิมๆนะที่ เราจำได้นะที่เราแบบคิดถึงมานาน บางทีอาจจะ กลับมาเยี่ยมพ่อเยี่ยมแม่ที่บ้านเรา นะครับ มันก็ขอให้ทุกคนที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับ ได้ กลับมาใช้ชีวิต ที่เราเคย ใช้ชีวิตอยู่ที่บ้านของเรานะครับ แม้แต่ว่า เราไปในเมืองในชุมชน ที่มันมีแต่ คนแออัดนะครับชุมชนที่มันแออัด นะครับ มันก็อยากจะขอฝากทุกคน ว่า กลับมาบ้านเถอะนะครับ ปีใหม่นี้ผมก็ ใช้ว่าจะเป็นการช่วยพ่อช่วยแม่เราตากข้าวไม่ใช่ว่าลงมาแถวบ้านเรา มีปัญหาในช่วงฤดูหนาวนี้นะครับไม่ น่าจะบรรยากาศเก่าๆเดิมๆนะครับที่เราคิดถึงก็ บางทีมันหายไปนะมันก็ไม่กลับมานะบางคนที่คิดถึงว่าเฮ้ยบรรยากาศเก่าๆนี่เรา สามารถที่จะ นำภาพเก่าๆกลับมาได้หรือไม่นะครับ บางคนก็ มันสามารถนำกลับมาได้นะสมก็ ผมก็คิดถึงบรรยากาศเก่าๆนะครับ บรรยากาศที่เคยแบบ เห็นมานะครับที่เคยอยู่มา ตอนนี้ผมก็คิดถึงยายมากนะครับยายผมก็เสียไป โอ้ น่าจะ ปีที่เจ็ดแล้วนะครับ ไม่หกก็เจ็ดนี่แหละนะครับ เสียไปก็ นานแล้วนะครับเป็นปีแล้วนะครับ ผมก็ไปอยู่กับลุงนะครับครอบครัวของผมนะครับ อีกแค่สองปีผมก็ไปทำงานนะครับ ใครจะเก็บขวดแทนผมวะ ครับ ใครจะเก็บขวดแทนผม ตอนนี้ก็เริ่มมีคนเก็บเหมือนผมแล้วนะครับ มาแย่งผมเก็บแล้วนะครับ ผมก็เก็บขวดมานานแล้วนะครับตั้งแต่สิบกว่าปีแล้วนะครับ เก็บมาจนถึงปัจจุบันนะครับ ตอนนั้นก็ตอนเก็บแรกก็ ยังไม่ค่อยชินเท่าไหร่นะครับ พอมาเก็บใหม่อีกรอบหนึ่งก็ตอนนั้นก็เริ่มเก็บเก่งมากครับเก็บแบบโคตรเก่งเลย นะครับแต่บรรยากาศเก่าๆก็ขอให้ทุกคนกลับมาใช้ชีวิตอยู่บ้านนะครับ แต่ว่าเราคิดถึงบรรยากาศเก่าๆเดิมๆนะครับ ส่งกำลังใจให้กับ อ่าภาคใต้ตอนล่างนะครับ เกิดน้ำท่วมนะครับ ทาง จังหวัดสงขลาแถวจังหวัดสตูลนะครับแถวภาคใต้นะครับหลายๆจังหวัดนะครับที่ได้รับผลกระทบ เราขอให้ ปลอดภัยนะครับปลอดปลอดภัยนะครับ อย่าให้เกิดภัยพิบัตินะครับ การเกิดภัยพิบัติในครั้งนี้ก็ถือว่ามี ประชากรนะครับหลายๆหน่วยงานหลายๆที่ อาศัยอยู่ใน แต่ละพื้นที่นะครับก็จะได้รับความเสียหายนะครับ เป็นแสนเป็นล้านเลย ครับว่าไป นะครับก็ขอให้ ทุกคนปลอดภัยนะครับแถวภาคใต้ ตอนล่างนะครับผมภาคใต้ตอนล่างแล้วก็ภาคใต้ตอนบนด้วยนะครับก็ยังคงเสี่ยงเหมือนกัน นะครับ อยากขอฝากสุดท้ายว่าการเก็บขวดขายนะครับมันเป็น เงิน แม้แต่เราหาเก็บตามข้างทางนะครับ แต่เล็กแต่น้อยว่า เฮ้ย คุณจะไปทำงานอะไรเวลาใหญ่โตขึ้นนะครับ เราไม่มีงานที่จะทำนะครับบางทีผมเก็บขวดขายตาม ชุมชน ตามหมู่บ้านนะครับ แม้แต่ว่า มันก็เป็นเงินครับที่เรา เห็นนะครับ ตามถังขยะนะครับคนยากจน ก็ หาเงินเก่งนะครับคนที่มันรวยก็มัน กินทิ้งทิ้งขว้างนะครับ มันก็กินของที่ อ่า เหลือไว้นะครับก็เททิ้ง คนจนอย่างเราได้ไปเวลาไป ไปเห็นของในถังขยะไปเห็นกับข้าวที่มันอยู่ตามถังขยะนะครับ อ่ามันก็เป็น ของที่มันหลงเหลือนะครับเราก็เก็บมากิน เหมือนผมนะครับ แล้วผมไปเจอ พวก ของที่มันเหลือในถังขยะเช่นขนมนมเนยนะครับ ผมก็เก็บมากิน อย่างนี้เราไม่ควรทำหรอกนะครับเป็นเป็นเชื้อโรคนะครับเชื้อโรคมันจะเยอะนะครับ ตามทางทางมันก็จะมี ขวดมีอะไรขยะก็มีนะครับมีทุกอย่างเลยนะครับ ใครไปเจอก็หา เก็บเหมือนผมนะครับ เก็บขวดในโลกนี้ไม่ใช่แต่ผมคนเดียวนะเขาเก็บหลายคนอยู่นะครับเขาเก็บกันทั่วโลกเลยนะครับ เขาเก็บกัน ทุกหลังคาเรือนเลยนะครับ เก็บ หาเงินนะครับหาเงินมันจะง่ายนะ มันก็ขอฝากบรรยากาศนะครับเก่าๆนะครับที่ผมคิดถึงผมก็คิดถึงเหมือนกันผมอยาก ให้บรรยากาศเก่าๆมันกลับมา ครับโอเคสม แล้วเราเจอกัน อี พี ต่อไปนะวันนี้ก็ได้พาสมาเก็บขวด อี พี สองร้อยแปดสิบหกนะครับ ที่บริเวณถนนลาดยาง สายบ้านหนองแก่นนะครับทางไปบ้านหนองขออุ๊ยไม่ใช่บ้านหนองผำนะครับ ก็ได้พาสมาเก็บ ที่นาผมนะครับก็ได้ประมาณสองใบนะครับก็คือ ขวดพลาสติกแล้วก็กระป๋องนะครับ ผมจะไปเก็บที่หลังอบตแล้วก็ไปเจอกัน อี พี ต่อไปที่โรงเรียน เอาที่โรงเรียนผมจะถ่ายดูด้วยนะครับถ่ายดูเป็น บางช่วงนะครับบางช่วงไม่ได้ถ่ายเป็นช่วงนะครับแต่ถ่ายเป็นแบบ เป็นที่สมบางทีไปถ่ายที่ ฝั่งอาคารประถมฝั่งอาคารมัธยมบ้างก็มีนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะบ๊ายบายนะครับเจอกัน อี พี ต่อไปนะครับขอบคุณที่รับชมครับขอบคุณครับผม